วันนี้เปิดเทอมวันแรกนะครับ เพื่อนเยอะแยะเลย เพื่อนเยอะแยะเลยอ่ะ
ตั้งถึงห้อง
เดี๋ยวก่อน เปิดเทอมวันแรกสนุกสนาน แก้มไม่เยอะจังเลยครับ กินอะไรครับ กินอะไรครับ
ฮอทดอกครับ
เก่งจังเลย โอ้มีแต่คนน่ารักทั้งนั้นเลย เพื่อนน้ำมนต์น่ารักทุกคนเลย กินไอติมกัน ตอนร้อนกินไอติมกัน ไอติมรสอะไรนะคะ อร่อยไหมคะ น่ารักทุกคนเลยค่ะ เปิดเทอมวันแรก
ร้อนเหมือนกัน
วันนี้น้ำมนต์มาโรงเรียนนะครับ สวัสดีครับ ครับสวยๆด้วยครับ สวัสดีครับดี วันนี้มาโรงเรียนครับ เพื่อนเยอะแยะเลย สำหรับเพื่อนนั่งเก้าอี้นะคะ แต่สำหรับน้ำมนต์ต้องนั่งวีลแชร์ค่ะ
วันนี้เรามาพบกันวันแรก
น้ำมนต์สู้ๆน้ำมนต์สู้ๆ ฟังนะ ฟังนะ
ว่าวันนี้ใครมาบ้าง
นะมีใครมาบ้าง มีใครมาบ้าง
ใครมาเรียน ใครไม่มาเรียน เช็คดูก่อนว่าใครชื่อนี้ยังมี
น้ำมนต์นั่งวีลแชร์น้ำมนต์นั่งวีลแชร์นะคะ แต่เพื่อนจะนั่งเก้าอี้
ฟังชื่อแล้วอ่านดังๆมาคะมาค่ะดังๆนะคะ ที่หนึ่ง เด็กชายธีรสิทธิ์ใจวง สองชวันวิทย์ห้องดี การฟังชั้นบ้าง ต่อไปเด็กชายณัฐาวงศ์แก้ว ไปสี่ ณัฐวัฒน์วรสว่าง
เพื่อนเยอะเลยครับ
เด็กชายณภัทรวิชัยโย ต่อไป 6เด็กชายบุญขวัญน้อยทรง โอเค ต่อไป7เด็กชายพงพัฒน์บรรจง 8เด็กชายพิทักษ์บุญทองล้วน
มนจับอันนี้ไว้ทีครับ ดึงอันนี้ไว้
เด็กชายพิสุทธิ์สุวรรณไกร
มนเอาก็เอาเครื่องเรียนออกมาลูก
เด็กไม่มา
สมุดอันนี้ด้วยลูก เอาสมุดออกมา แล้วเอากล่องดินสอน้ำมนต์ออกมาครับ
ฟังก่อน
เอากล่องดินสอน้ำมนต์ออกมา
ฟังชื่อเพื่อนเพื่อนไม่ได้ยิน เดี๋ยว teacher กำลังหาร้องเพลงให้เพื่อนฟังอยู่ ต่อไป เด็กชายทัศพลตาเสน
เพื่อนเยอะเลย ไหนสาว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 ๆยิ้มหน่อยค่ะ
เด็กชายชาญวัฒน์สุปัน
อ่ะสาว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 ๆทำ อ่ะสาวสาวๆทำมือสู้ๆอู้มีแต่คนสวยๆ
ฟังฟังจ้า ฟังก่อนฟัง เพื่อนไม่ได้ยิน ต่อไปเด็กชายศักรินปัดทุม เด็กชายศิรวิทย์ นรบาท คนนะครับ สุภโชคอินไหม โม เด็กชาย ชื่ออะไรนะนี่อ่านว่าอะไร
บุญขวัญ
เปเป้
บุญขวัญสู้ๆ
อมตะธรรม
บอกน้ำวันนี้น้ำมนต์มาโรงเรียนนะครับ
ใช่ไหม
พูดชัด
เ
ๆแม่บอกพูดชัดๆ
อิทธิบาท คุณพิพัฒน์ โอเคค่ะ ย้าย
โอเค เดี๋ยวแม่รออยู่ข้างนอกนะครับ เดี๋ยวแม่บอก teacher แล้วว่ามีอะไรก็เรียกแม่ถ้ามนปวดท้องหรืออะไรอะไรก็เรียกแม่เนาะแม่รออยู่ข้างนอกนะครับ
ต่อไปค่ะ
บาย